สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะห้างทองหวังอยากมีสาขาหน้าชีวะนะคะ มีข้อมือลงใหม่นะคะ เป็นงานลงยา สุโขทัยนะคะลูกค้า เนี่ยค่ะ ก็จะมีตั้งแต่น้ำหนักหนึ่งสลึงนะคะ เนี่ยจ้ะ ไล่ลงมาเป็นสองสลึงแล้วก็หนึ่งบาทนะคะ งานสวยๆ งานละเอียดงานถักนะคะลูกค้า สามารถจับเซ็ตกับสร้อยคอได้นะคะ สินค้าสวยๆแบบนี้นะคะ รอลูกค้ามาจับจองเป็นเจ้าของอยู่นะ งานสวยๆค่ะ ใส่ประจำก็ได้ ใส่กับชุดออกงานก็ได้นะคะ ลูกค้า สีเขียวเหนียวซับก็มีนะคะ หรือจะเป็นสีชมพูสำหรับสาวหวานก็มี สีแดงก็มีค่ะ ใส่แล้วเฮงๆรวยๆกันไปเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าสวยๆแบบนี้ก็แวะเข้ามาชมได้ที่ห้างทองหวังอยากมีสาขาหน้าอาชีวะนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ